เรื่อง ความรักของนางลำหับ กลางหมู่บ้านในหุบเขาเขียวขจีสมพลาหนุ่มผู้กล้าจากเผ่าเล็กๆมีใจรักมั่นต่อลำหับสาวงามแห่งหมู่บ้านผู้ที่เขาเติบโตมาพร้อมกันตั้งแต่เยาว์วัยทั้งสองมักพบกันลับตาผู้คนใต้ต้นไม้ใหญ่ริมธารน้ำผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเห็นว่าเฮเนาหนุ่มใหญ่จากเผ่าทางใต้เป็นผู้เหมาะสมจึงจัดมั่นหมายนางลำหับให้กับเขาโดยไม่สนใจเสียงคัดค้านของนางหรือสมพลา คืนก่อนวันแต่งงานลำหับแอบออกมาพบสมพลาทั้งสองวางแผนหลบหนีไปอยู่ด้วยกันในถ้ำลึกบนภูเขาสมพลาอุ้มลำหับข้ามธารน้ำท่ามกลางหมอกและแสงจันทร์จาง ฮะเนาโกรธแค้นเมื่อรู้ว่านางลำหับหนีไปจึงออกตามหาพร้อมพี่ชายชื่อรำแก้วนักยิงธนูผู้ใช้ยาพิษพวกเขาค้นหาทั่วหุบเขาจนในที่สุดก็ตามรอยไปถึงถ้ำหน้าปากถ้ำเฮเนากับสมพลาเผชิญหน้ากันการต่อสู้ดูเดือดกลางแสงอาทิตย์ยามเย็นจนในที่สุดรำแก้วยิงลูกดอกอาบยาพิษใส่สมพลาเขาทรุดลงก่อนจะสิ้นใจ ลำหับวิ่งออกจากถ้ำมาพบสมพลานอนแน่นิ่งเธอทรุดลงร้องไห้แล้วใช้มีดสั้นแทงหัวใจตนเองตายตาม เฮเนาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็นิ่งงันก่อนจะหยิบดาบของตนแทงเข้าที่อกตนเอง เฮเนาสิ้นใจตามลำหับ สุดท้ายแม้ความรักของเขาทั้งสองจะจบลงด้วยความตายแต่ก็เป็นรักที่งดงามและซื่อสัตย์จนถึงลมหายใจสุดท้าย